รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นางสาวแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แห่เทียนโคราช ศาสตร์ศิลป์ถิ่นย่าโม จัดโดยเทศบาลนครนครราชสีมา และภาคีเครือข่าย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ผู้พิพากษาภาคสาม แม่ทัพภาคที่สอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการประชาชนเข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็กล่าวว่าตนรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มาร่วมงานแห่เทียนโคราชศาสตร์ศิลป์ถิ่นย่าโม ประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะจังหวัดนครราชสีมาเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยพลังของศิลปะวัฒนธรรม และหัวใจของผู้คนที่รักบ้านเกิด ได้เห็นพลังของชาวโคราชในการร่วมสืบสานและต่อยอดวัฒนธรรมไทยอย่างวิจิตรงดงามและร่วมสมัย โดยมีผู้เข้าร่วมงานมากกว่าวันละ ห้าหมื่น คน แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตของงาน และความทุ่มเทของทุกภาคส่วน ทั้งยังสามารถรักษาเอกลักษณ์อันทรงคุณค่าของงานไว้ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาจังหวัดนครราชสีมาเติบโตด้านวัฒนธรรมมาอย่างต่อเนื่อง จากการทำงานร่วมกันของคนในพื้นที่ หน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชนและสถาบันการศึกษา นำวัฒนธรรมเก่าแก่ที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ มาผสมผสานกับไอเดียของคนรุ่นใหม่ จนเกิดเป็นสิ่งใหม่ๆ เช่นกางเกงแมวโคราช อาร์ตทอย เทศกาลโคราชสตรีทอาร์ต และแบรนด์แฟชั่น ที่นำผ้าโคราชมาดีไซน์ร่วมสมัย ทั้งหมดนี้สะท้อนเอกลักษณ์ของโคราชได้อย่างชัดเจน และสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยงานแห่เทียนจึงไม่ใช่แค่ประเพณี แต่เป็นเวทีของความคิดสร้างสรรค์ การรวมพลังและการส่งต่อคุณค่ารุ่นสู่รุ่น และวัฒนธรรมประเพณีเป็นคนของคนทุกเจเนอเรชัน และมีการเดินหน้าเติมสิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญต้องไม่ลืมรากฐานของตัวเอง และเชื่อมั่นว่าด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายและการสนับสนุนจากรัฐบาล วัฒนธรรมที่สวยงามของไทย จะสามารถแปรเปลี่ยนเป็นพลังทางเศรษฐกิจที่มั่นคง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศค่ะ สำหรับประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แห่เทียนโคราชศาสตร์ศิลป์ถิ่นย่าโม จัดระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทย ส่งเสริมการท่องเที่ยว และสะท้อนอัตลักษณ์ท้องถิ่นในรูปแบบซอฟต์พาวเวอร์ โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการประกวดต้นเทียนพรรษาชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขบวนแห่เทียนเจ็ดขบวนใหญ่ได้แก่ขบวนโคราชซอฟต์พาวเวอร์ขบวนสามมรดกโลกแห่งเมืองโคราช ขบวนศิลป์แห่งศรัทธาอารยชนคนโคราช ขบวนอารยธรรมโคราชรากเหง้า รากเหง้า แห่งดินแดนศิลป์อีสานขบวนศิลป์แห่งพิณลูกทุ่งโคราชขบวนอารยถิ่นศิลป์อีสานมรดกคู่แผ่นดินไทยชมประติมากรรมเทียนพรรษาจากวัดและสถาบันการศึกษากว่า สิบเก้า ต้น การแสดงศิลปะวัฒนธรรมเช่นโขนศึกพรหมาสตร์ดนตรีพื้นบ้านและการแสดงลูกทุ่งกิจกรรมสาธิตแกะเทียนหล่อเทียนเวิร์กช็อปทำเทียนของที่ระลึกตลาดสินค้าชุมชนอาหารพื้นดินพื้นถิ่นนะคะแล้วก็ของดีเมืองโคราชด้วยค่ะ